สวัสดีครับผมผมโก้บ้านช้างครับวันนี้มา วันเราพูดถึงส่วนที่สองคือส่วนของ เครื่องราง นะครับมาเริ่มเลยครับ มาแรกผมจะพูดถึงเป็น หมอกแห่งอาสังหรณ์ก็คือ คำว่าเหมือนตัวละครยันจินตัวนี้ครับ คือถ้าสมมติ มีชาวบ้าน เขาเป็นตัวของคนพิเศษอย่างเช่นพวกตาทิพย์คนคนละนอนอะไรเงี้ยชี้เหมือนกันครับนี่ ถ้าเป็น หมาป่าหมาป่าทำลายกับชาวบ้านก็ นี่แพ้ใช้ครั้งเดียวต่อเกมนะ แบบได้ได้เหมือนได้ใบใบคนละมาเพิ่มมาหนึ่งครั้งเนี่ย ต่อต่อไปแล้วป่ะ เชฟมาต่อที่ทูตจำแรงครับ ส่วนใหญ่คือเรื่องหนึ่งคนครับที่ ตอนสวนป่านะถ้าเป็นเรื่องตัวหมาป่าเนี่ยแล้วก็กลายเป็นหมาป่านะ ก็กลายเป็นหมาป่าด้วยครับแต่ถ้ามีแต่ถ้าเรามีแบบหมาป่าเริ่มตื่นตอนคืนที่เทพยากรเงี้ย แล้วก็เป็นเทพยากรด้วยแล้วก็เป็นหมาป่าด้วยก็จะตื่นให้ในเธอของทางหมาป่าก็ทางเทพยากรโอเคมีแค่นี้มีแค่เอ๊ะแต่อย่างก็คือ ผู้ผู้เล่นเกมต้องเรียกทุกครั้งเลย ถึงแม้ว่า ตัวเองได้กลายเป็นหมาหมาป่าไปแล้ว ใช้ได้ ต่อเกมครับ ส่งผลต่อเรื่อง มาตัวไปนะ ตัวไปก็หน้ากากแห่งมนตาก็ความสามารถเหมือนทางด้านจะไม่ใบครับก็ ใบหนึ่งคนนั่นแต่คืน มาที่ตาของนายกเทศมนตรีครับ ความสามารถเหมือนกับนายกเทศมนตรีก็คือ มีโบสองเสียงครับโอเคแค่นั้นแหละต่อไปตัวไปนะครับ แล้วเรียกมาใหม่ครับคือหัวใจแห่งความเพิกเฉยก็คือ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็คือชี้หนึ่งคนแล้วผู้นั้นจะมีสิบโหวตในตอนเช้าของวันนั้นครับมีแค่นั้นแหละโหวตวันเดียวไม่ไม่มีสิบโหวต ต่อไปครับ ขวดยาแห่งความฝันก็คือ สมมติ ชี้หมาป่าหมาป่าโดนอันนี้ครับคือคุณจะไม่ลืมตาสองในสองสองสองเทิร์น สองสองสองกลางคืนสองวันครับก็คือเอาความสามารถเอาไปเลยเลยสองวันนะ แค่นั้นแหละ คือคือเมื่อครบแล้วความสามารถก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะโอเคมีแค่นั้นแหละ ต่อไปแล้วตัว ตรงตาทิพย์ก็คือสามารถเหมือนตาทิพย์ปกติครับนี่แบบนี้ คือตื่นขึ้นมาพร้อมกับเทพยากรนะเพื่อดูว่าเทพยากรนั้นชี้ใครแล้วคนนั้นชี้เป็นถ้าดวงดีก็เป็นหมาป่าไหมครับชี้ แต่จะไม่สามารถพูดคุยกับเทพยากรได้ในตอนกลางคืนนะความสามารถนี้ใช้ได้ทั้งเกมครับต่อจนตัวจะตายครับแค่นั้นแหละ ตัวไปนะครับ ต่อไปก็คือ บนแห่งความอริษยาครับก็คือ สมมติ ใช้ไพ่ปุ๊บต้องเลือกหนึ่งคนที่ยังไม่เปิดเผยไพ่พวกเครื่องรางออกมาครับ และ เราแลกไพ่นั้นมาครับแล้ว แล้วให้ผู้ดำเนินเกมครับจับไพ่ใหม่ให้จำนวนหนึ่งใบครับมีแค่นั้นต่อไปตัวคนต่อไปนะครับเอ้ยบทต่อไปนะครับ บันทึกของคนไอ้ที่ไม่โฟกัสบันทึกของคนอดนอนก็คือ เขาทราบเหมือนคนอดนอนปกติก็คือ ก็แจ้ครับ จะมีเพื่อนตื่นข้างๆคุณไหมครับ มีแค่เขาสามารถเหมือนกับคนนอนปกติครับต่อไปตัวคนต่อไปนะครับ ต่อไปมาที่การ์ด เพชรแห่งการเป่าก็คือ ตามคือครับคุณ จะต้องต้องหาว่าใครมีไพ่แบบไพ่แบบนี้ครับที่เป็นตัวเลขกลมๆเนี้ย ชี้ครับ เอาเพื่อเอาความสามารถนั้นออก แต่ใช้ไม่ได้กับหมาป่านะ และคนที่ถูกเอาไพ่ออกกันจะไม่ได้รับไพ่ใหม่ครับมีแค่นั้นแหละ ต่อไปก็กระบองของแม่หมอครับ เขาทราบเหมือนแม่หมอปกติก็คือตาเพิ่มคนออกจากหมู่บ้านได้หนึ่งคนต่อคืนครับแล้วได้กลับมาทีในตอนก็คือของวันถัดไปครับมีแค่นั้นแหละ ต่อไปตัวละครต่อไปนะครับ ต่อไปครับคือเหรียญแห่งความยาวไป คือคุณต้องพูดบทบาทตัวเองต้องมีพูดคำว่าบทบาทตัวเองอย่างน้อยตอนเช้าครับถ้าไม่พูดกับคุณจะถูก จะตายเมื่อเข้าสู่ในช่วงกลางคืนก็จะไปขายจะมาครึ่งกับ หมาป่ารุ่นแต่หมาป่ารุ่นคือต้องก็พูดบทบาทตัวเองครับเขาสามารถคล้ายๆคล้ายๆกันมันต่อไปตัวคนต่อไปครับมีผลทั้งเกมนะลืมบอกแม่หมอมีผลทั้งเกมเหมือนกัน <laughs> ต่อไปตัวคนต่อไปครับ ต่อไปมาที่การของเสื้อคลุมของเจ้าชายก็คือบท skill เหมือนเจ้าเจ้าชายก็คือ สมมติคุณโดนบทฆ่าเนี่ย คุณหงายการ์ดวันนี้แบบ ผมมีผ้าคลุมของเจ้าชายคือคุณจะไม่โดนบทฆ่าครับ มีแค่ความสามารถมัน มาถึงไพ่พิเศษครับกรงเล็บของมนุษย์หมาป่า สมมติคุณได้ไพ่ใบนี้ไปด้วยคุณกลายเป็นหมาป่าสมมติ อ่ะเกรียนๆนะเทพยากรได้ เทพยากรจะตื่นใน turn ของหมาป่าแล้วก็เป็นตื่นใน turn ของเทพยากรด้วยครับ คือเป็นทั้งเทพก็เป็นทั้งหมาป่าเลยคนคนเดียวครับ แต่เกมก็จะมันขึ้นเยอะ สมมติไอเทมได้ไอเทมกลายเป็นหมาป่า นะ ถ้าผมหมาป่าตัวอื่นได้เช่น ผมหาของหาแล้วนึง เขี้ยวยาวได้ เขี้ยวยาวเป็นเขี้ยวยาวครับ เก็บมีแค่เราต่อไปตัวบทบทต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกครับก็ โดนเพชรอย่างแบบโดนเพชรในการเป่านะสองไพ่นี้เป่าไม่ได้ครับโอเคบทต่อไปครับลืมลืมเมื่อกี้ลืมนิดหน่อย โอเคส่วนของ ซีซีนำโชคก็คือ เป็นการ์ดใบนี้ครับแล้วคุณจะได้การ์ดใบใหม่มาแล้วแล้วคุณต้องเปิดเผยการ์ดใบนั้นทันทีโอเค ตัวคนต่อไปบทต่อไปนะครับ ส่วนนี้คือ หม้อปรุงบนตามืด เออคุณเลือกหนึ่งคนครับและคนนั้นก็พูดว่าคุณเป็นชาวบ้านไหม คุณเป็นชาวบ้านธรรมดาไหม แต่คุณแค่ยังง่ายจากแบบนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ ก็คือคุณไม่ต้องบอกบทบทบไม่ไม่ต้องบอกบทนะบอกว่าคุณเป็นชาวบ้านนะ ตอบแค่ใช่ไหมครับแค่นั้นแหละ ต่อไปต่อไปนะ เออก็เลยบอกไอ้พวกเหลืองก็คือใช้ได้ครั้งเดียวเราเกมนะ ลืมบอก มาที่นี่อ่ะ หมวกแห่งความโง่เขลาความสามารถเหมือนไอ้คึมก็คือหมวกม่วง อยู่ได้ทั้งเกมนะ อยู่ได้ทั้งเกมจนกว่าตัวจะตายครับนี่แค่นั้นแหละมาที่ธนูแห่งการล่าก็คือตอนคืนกับคุณเลือกเพื่อนหนึ่งคนครับ เขาสามารถจะไปเขาสามารถเนี่ยไพ่ต่อไปนี้คือตอนคืนเลือกเพื่อนหนึ่งคนก็คือเขาสามารถจะไพ่ไปนี้ แล้ว แล้วก็สมมติเนี่ยเลิกเลิกนายพรานครับ นายพรานก็ต้องเลือกคนหนึ่งครับ เลิกสมมติเลย ธนูนี่คนที่ใช้ธนูอะสมมติใช้ธนูปุ๊บเลือกนายพรานปุ๊บเลือกนี่ปุ๊บตายหาคู่ครับ เขาสามารถจะไปเหมือนพรานหญิงกับนายพรานครับ นี่แหละต่อไปบทต่อไปนะครับ แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมนะต่อรอบใช้ได้ครั้งเดียวต่อรอบครับ ต่อไปตัวตัวบทต่อไปนะครับ เทียบบทต่อไปก็คือ อะไรวะ มองไม่เห็น ตามภาพแห่งสามัญชนก็คือ ทำลายความสามารถพิเศษคนนั้นไป ต่อจนจบเกมก็คือสมมติคุณเป็นหมาเป็นเทพเนี้ย ใช่ก่อนมีคนใช้ใบนี้แต่คุณเทพคุณคุณกลายเป็นชาวบ้านธรรมดาครับ สมมติหมาป่าโดนหมาป่ากลายเป็นชาวบ้านเอ้ยหมาป่ากลายเป็นหมาป่าสมมติกลายมีเป็นหมาป่า หมาป่าเดียวดายโตสามปุ๊บกลายเป็นหมาป่าธรรมดาทีครับ ถ้าเป็นคนใช้ความสามารถเร็วกูกลายเป็นหมาป่าธรรมดาทีครับ ต่อบทต่อไปนะครับ อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็น รวมหัวใจของชายชรา ใบนี้ก็คือ ตอนคือเลือกหนึ่งคนครับ ที่ต้องการฆ่าคือฆ่าออกดาวต่อเกมเลยฆ่าออกไปเลยครับ แต่คนจะไม่ตายในเช้าของครับเช้าของวันนั้นเลย จะไปตายทีตอนเช้าของในในในวันวันถัดไปครับ ทีนี้ต่อไปบทต่อไปนะครับ ต่อมามาที่โลหิตของผู้ติดเชื้อเขาเขาต้องเหมือนติดเชื้อเลยครับคือสมมติหมาป่าไปฆ่าฆ่าคนเนี้ย หมาป่าเธอนั้น เธอเธอต่อไปจะฆ่าไม่ได้ครับก็คือในวันถัดไปจะฆ่าไม่ได้ครับ ดีฮะ ใช้ครั้งเดียวละ เหมือนเหมือนกันเนี่ย แต่ตัวตัวตัวไปครับ มาที่ข้างหลังคุณไปก็คือ สมมติคุณนี่คุณต้องเลือกเพื่อนหนึ่งคน คือต้องคุณต้องส่งเครื่องรางให้เพื่อนคนอื่นครับ กับผู้ที่มันเคยได้เครื่องรางนั้นมาก่อนครับก็คือถ้ามด เพื่อนผมมีเครื่องรางอยู่ปุ๊บเนี่ย หมาป่าฆ่าผมผมก็ไม่ตายครับก็ ก็เหมือนได้บริการเหมือนมีบริการกันไว้ทีทีแต่คุณต้องส่งต่อไปอะส่งต่อต่อไปครับ เขียนมีแค่ความสามารถมันต่อไปบทต่อไปนะครับ อ่ะต่อไปนี่คือ อัมพันธ์แห่งรุณรนก็คือ พูดหงายการโดนหงายการพูดไงไปแล้ว โดนหงายการไปเนี่ย พูดได้กลับได้ใหม่ครับ แค่นั้นแหละ กลับได้ใหม่ในมือหนึ่งใบครับ ต่อไปมาที่เอ่อ อาวัน อาเบนซินแห่งความรู้ก็คือ ได้หนึ่งคนรับเพื่อเพื่อดูการ์ดแบบ เงียบๆครับพูดมันจะบอกครับ และคิดว่าคุณจะให้คนนั้นเปิดเปิดการเปิดการ์ดเครื่องรางเลยไหมครับ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าไม่ทำก็คือว่าก็เสียสิทธิ์ไป และจะไม่สามารถมาให้มันมาเปิดเสียงได้มาเปิดตอนหลังได้ครับ เนี่ยต่อไปเดี๋ยวไปบทต่อไปครับ มันเยอะจริง คือ เดือการแห่งการทำลายล้างก็คือ หาให้เลือกเพียงหนึ่งคนที่ยังไม่เปิดเผยไพ่พวกนี้ครับไพ่เครื่องรางครับแล้วคุณก็ทำลาย ไพ่นั้นออกจากเกมไปครับ โดยที่ไม่ให้ ผู้เล่นคนอื่นนั้นเห็นครับว่า การของเขานั้นได้ การเขานั้นได้ถูกทำลายออกไปแล้ว แต่บทต่อไปนะครับ มาถึงที่ลูกเกมการคาดเดาคือ สมมติคุณเป็นเรียกหมาป่าถูกคนสองถูกตัวสองตัวเนี่ย ชาวบ้านชนะเกมทันทีครับแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ถูกฆ่าเองซึ่งจะไปคล้ายกันมาคล้ายกับผู้เปิดตัวตนใบนี้ครับ เนี่ยแหละ ความสามารถมันมีแค่นั้นจริง แต่แต่ว่าคุณโดนเปิดการ์ดเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเพื่อนสองคนนะครับคุณต้องเลือกเพื่อนสองคนเพราะว่า ไม่ใช่เหลือหมาป่าแค่ตัวเดียวครับ และสุดท้ายคุณจะคุณต้องตายครับเพราะว่า ไม่มีทางหาหมาป่าได้สองคนไม่งั้นแหละ หมดต่อไปนะครับ ต่อไปที่คือจี้แห่งความภาคภาคภูมิ คือเลือกไปหนึ่งคนครับเพื่อที่เราจะบอกบาทนะครับเอาบาทเราให้เขาดูครับในการแหละความสามารถมัน เป็นเส้นแห่งอำนาจคือ จะตื่นก่อนหมาป่าเนี่ยสมมติพายไปนี้จะตื่นก่อนหมาป่าครับก็คือเลือกสามคนนะสามคน เท่านั้นครับพี่หมาป่าต้องฆ่าครับเก่งบังคับบังคับเลย แล้วหมาป่าก็ตื่นครับหมาป่าต้องฆ่าในสามคนนี้ที่ปีเซอร์นาน่าบังคับมาใช้ครั้งเดียวโอเคแล้วพวกพวกไพ่เนี่ยใช้มีใช้ได้ครั้งเดียวโอเค เพื่อผู้ปอบฆ่าไม่ได้ก็คือมีการก็คือฆ่าก็ไม่ก็ไม่ได้ฆ่าครับ ต่อไปบทต่อไปนะครับ ต่อไปมาที่แหวนแห่งสัจจะก็คือ เลือกเป็นหนึ่งคนนะให้บอกว่าเขาเป็นหมาป่าไหมครับมีแค่แต่ความสามารถมัน อ่าคือต่อมาที่คาถาการคืนชีพสมมติคุณตายอ่ะ คุณเปิดการอย่างนี้ขึ้นมาแล้วคุณได้บทใหม่ครับ สมมติว่าคุณเป็นหมาป่านะคุณก็เป็นหมาป่าพิเศษพวกหมาป่าเดียวดายเนี่ย คุณเดี่ยวความสามารถทั้งหมดครับแล้วจะได้แล้วจะไม่ลืมตาตอนกลางคืนก็คือไม่ไม่มีสิทธิ์ในการช่วยโหวตฆ่าครับ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณไม่ใช่หมาป่านะคุณได้บทบาทใหม่นะครับโดยการ ตัวผู้ผู้นำเกมจะสุ่มให้คุณนะครับ แต่ไม่ว่าในเหตุเหตุใดก็ตาม ผู้ดำเนินเกมจะมอบบทให้คนใหม่เสมอครับ เพื่อไม่ให้ผู้เล่นของคนอื่นรู้ว่าบทบทบาทเดิมของคุณคืออะไรครับ สมมติก่อนถ้าสมมติก่อนคุณถูกฆ่าเนี่ยคุณเป็นหมาป่าคุณก็ไม่ต้องไปแคร์มากครับ เพราะไงคุณก็เป็นหมาป่าอยู่แล้ว หมาป่าธรรมดาเออแต่สมมติกราฟไปเนี้ยคุณโดนเปิดกราฟออกไปแล้วความสามารถก็หายครับใช้ไม่ได้ มีแค่นั้นแหละ ต่อไปมาที่การการ์ดมาแรงสันติก็คือคุณต้องห้ามให้เพื่อนคนอื่นโดนโหวตออกครับความสามารถจะเป็นจะเป็นความสามารถเดียวกับนี่ครับเพื่อสันติก็คือห้ามโหวตเพื่อนออกครับ สายบทต่อไปนะครับ ไม่ใช่เสียงโหวตจากยมโลกก็คือ แม้ว่าแม้ว่าคุณจะตายแล้วแต่คุณสามารถโหวตได้ครับแต่ตอนคืนคุณต้องหลับตาด้วยแค่นี้เองครับ หลับตาด้วย แล้วก็ห้ามห้ามพูด หรือกล่าวกล่าวถึงหาใครครับห้ามพูดเลยครับคุณทำได้แค่โหวตครับ แค่นั้นแหละ ตัวบทต่อไปนะครับ มันมีการสื่อยากความว่างเปล่าคือการนี้ไม่มีที่อะไรครับเหมือนเป็นชาวบ้านครับ ไม่มีความสามารถไม่มีครับต่อไปการการใบต่อไปนะครับ มันก็คืออาคมของความปั่นป่วนก็คือ เท่าไหนมีคนเปิดงานการ์ดใบนี้ขึ้นมาวันนั้นคนเข้าสองคนครับเขาจะไปจะผักจะไปเหมือนกับตัวป่วนนะ คือวันไหนโหวตได้สองคนเนี้ยโหวตฆ่าได้สองคนนะมีแค่นั้นแหละต่อไปบทต่อไปนะครับ มาที่คาถาของเทพยากร คาถาเทพยากรก็คือ ดูบทบาท คนคนนั้นได้หนึ่งคนครับอย่างลำดับ นี่แค่นั้นแหละ สมมติหมาป่าได้ หมาป่าก็สามารถดูได้ด้วยนะ ก็กรณีกับไอ้กรงเล็บของกรงเล็บหมาเทพยากรจะตื่นเนี่ยก็กรณีกรณีเดียวกันนะครับ ว่าบทต่อไปนะครับ ต่อไปมาที่ข้ออย่าง ครับมาที่บทต่อไปก็คือข้อความบ้าก็คือ เลือกข้ามเพื่อนหนึ่งคนครับแล้วเพื่อนคนนั้นต้องเปิด เผยการ์ดบาทให้คนให้ทุกคนได้เห็นครับมีแค่นั้นความสามารถมัน ต่อไปบทต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นถึงที่หมวกหมวกปีกของผู้ต้องสาปความสามารถเหมือนผู้ต้องสาปคือสมมติคุณโดนหมาป่าตะปบเนี่ย คุณกลายเป็นหมาหมาป่าครับแต่คุณโดนหมูฆ่าเนี่ยคุณกลายคุณก็ตายครับเพราะ คุณคุณจะเป็นหมาป่าก็ต่อเมื่อคุณโดนหมาป่าตะปบฆ่าเท่านั้นนะ แต่คุณจะเป็นชาวบ้านอย่างในตอนในตอนปกติ มีแค่นั้นครับ ต่อไปบทต่อไปนะครับ ต่อไปวิธีการแห่งเจ้าที่แห่งโชคชะตาคือ เลือกเป็นสองคนครับให้เปิดเผยให้เปิดเผยใบการ์ดของเครื่องรางครับ ส่วนการเปิดเผยลำดับก็ลำดับตามที่คุณเลือกว่าให้ใครเปิดเผยก่อนคนนั้นก็ต้องเปิดการ์ดก่อนครับ ยกขึ้นมาแต่ใบนั้นจะส่งผลเหมือนที่เจ้าของคนนั้นเปิดการ์ดของตัวเองครับเปิดการ์ดเอง ต่อไปบทต่อไปนะครับใกล้หมดละ ต่อไปเป็นที่ ไพลินแห่งชะตากรรมก็คือเลือกเป็นหนึ่งคนครับที่มีการเครื่องรางที่ยังไม่ถูกเปิดออกมาครับ และดูการ์ดไปนั้นครับ เมื่อเมื่อการ์ดใบนั้นถูกเปิดเผยมาคุณได้รับผลลัพธ์ของมันด้วยครับแต่เจ้าของการ์ดจะเป็นคนรับผลก่อนครับ ต่อไปบทต่อไปนะครับ ต่อไปคือคาถาการกำเนิดใหม่กำเนิดใหม่คือ เมื่อคุณตายเนี่ยคุณหงายการ์ดใบนี้ขึ้นมาครับ แล้วอยู่ในเกมต่อครับ แต่ถ้าการ์ดใบนี้ถูกเปิดเอามาเปิดเอาไว้ก่อนแล้วคือจะไม่ส่งผลอะไรครับตอนที่คุณกำจัด แค่นั้นความสามารถมัน บทต่อไปนะครับ ต่อไปถึงที่ ใบคำหนึ่งเป็นตัวสอนความสามารถก็จะเป็นคล้ายกับพายพายกระซิบนี่ครับใบ ต่อไปบทต่อไปนะครับ โลกของบอดี้การ์ด เขาสามารถเหมือนบอดี้การ์ดทุกประการแล้วก็คือเลือกกันคนได้แต่คือหนึ่งคนครับ แต่ห้ามแบบห้ามซ้ำคนเดิมนะ ห้ามซ้ำคนเดิมครับ มีแค่ครับต่อไปบทบทสุดท้ายครับ ต่อไปก็คือ ผ้าผืนในความอัปยศครับคือตอนคืนครับเลือกเป็นหนึ่งคนครับต้องหันหน้าออกจากวงนะ แต่สามารถโหวตผู้คุยได้ปกติครับ แค่แต่แค่ต้องหันหน้าออกจากวง วงตลอดเวลาครับ โดยการพยายามเลือกเพื่อนคนเดิมซ้ำเป็นครั้งที่สองก็คือแต่คือ คือเหมือนหันหน้าออกจากวงคืนหนึ่งคืน ตอนเช้าของวันถัดไปก็กลับมากลับมาเข้าวงเหมือนเดิมครับ นี่ครับละ ก็หมดสักทีครับ เหนื่อยมาก คลิปใต้คลิปนี้มีข้อวิวาทอะไรขออภัยด้วยนะครับติชมได้ครับโอเคจากนี้ผมขอลาก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับไปเจอกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ